มาแล้วมาแล้วค่ะคุณผู้ชมทุกๆท่านต้อนรับเข้าสู่ดาราเดลี่บันเทิง WeekEND พบกันเป็นประจำเวลา 13 นาฬิกาเป็นต้นไป เจอกันได้หลากหลายช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook daradaily.com และ YouTube daradaily official วันนี้ใครที่เป็นแฟนคลับของสาวๆไอดอลกรุ๊ปจากเชียงใหม่ CGM48 จะต้องรู้สึกสดชื่นเป็นพิเศษแน่นอน เพราะน้องๆจะมาฝากซิงเกิลใหม่ล่าสุดอย่าง Hisashiburi no Lip Gloss ซึ่งเป็นเพลงหลักในอัลบั้มที่ 2 บอกเลยว่าน้องๆ มาในชุดธีมกัปตันเรือลูกเรือ น่ารักสดใสโดนใจสุดๆ ไปเลยค่ะ ส่วนซิงเกิลนี้จะมีความพิเศษยังไง ไปฟังสัมภาษณ์สุด exclusive กันเลยค่ะ
พวกเรา
CGM48 สวัสดีเจ้า
สวัสดีเจ้า
สวัสดีเจ้านานาเจ้า
สวัสดีเจ้าพิมพ์เจ้า
สวัสดีเจ้าคณิงเจ้า
สวัสดีเจ้า ออมเจ้า
สวัสดีเจ้าสิตาเจ้า
สวัสดีเจ้า ฟอร์จูนเจ้า ซิงเกิลอัลบั้มที่ 2 ของพวกเรา CGM48 นะคะ Hisashiburi no Lip Gloss ค่ะ ก็สำหรับเพลงนี้นะคะ ก็เป็นเพลงที่มีความหมายค่อนข้างเศร้านิดนึงค่ะ เป็นความรักที่แบบว่าอาจจะไม่ได้สมหวัง เพราะว่าเหมือนเนื้อเพลงมันประมาณว่าเราอะคิดถึงคนรักเก่าอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งตอนนี้คนคนนั้นเขาอาจจะมีแบบว่าแฟนใหม่แล้วแต่งงานใหม่แล้วอะไรเงี้ย แต่เราก็ยังรู้สึกว่าเขายังอยู่ในความทรงจำของเราอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะในการถ่าย MV ครั้งนี้พวกเราก็แบบว่า ได้ไปถ่ายที่ทะเลอะไรอย่างนี้ค่ะ ก็เหมือนเป็นประสบการณ์ครั้งแรกของ CGM48 เลย เพราะว่าปกติเราจะเป็นวงทางเหนือซะส่วนใหญ่ใช่ไหมคะ ก็จะถ่ายทำอยู่ที่เชียงใหม่ แต่คราวนี้เราแบบว่าได้แล้วยิ่งเป็นอัลบั้ม2ทั้งทีอย่างนี้ค่ะ เราก็จะแบบว่าเพิ่มความแปลกใหม่เข้าไปด้วย ก็ได้ลงมาถ่ายที่ทะเลค่ะ ใช่ ก็มีน้องๆหลายคนเลยที่ได้มาครั้งแรกด้วยค่ะ ในวงก็มีแบบพี่จริงๆอะไรอย่างนี้ค่ะ ใช่ ส่วนพวกหนูก็น่าจะแบบว่าไปทะเลบางแสนครั้งแรกค่ะ
ในบรรยากาศที่ตอนถ่าย MV นะคะ ช่วงแบบว่าเที่ยงเที่ยงอะไรอย่างนี้แบบแดดร้อนมากเลยค่ะ แล้วตอนเย็นก็แบบว่าตอนดึกๆก็ฝนตกหนักมากเลยค่ะ แบบพวกเราก็ค่อนข้างที่จะสู้ชีวิตนิดนึงค่ะ
เป็นแบบว่าเหมือนความท้าทายแบบใหม่ของพวกเราเลยเพราะว่ายังไม่เคยเต้นบนทรายมาก่อน แล้วครั้งนี้ก็ได้มาเต้นก็แปลกใหม่ดีค่ะแล้วก็ <laughs> ออกมาสวยเนาะใช่ไหมเพราะว่าด้านหลังก็เป็นทะเลด้วยมีแบบว่าตัวบุบไปนิดนึงบ้างค่ะ <laughs> เท้าบุบ <laughs> ใช่ค่ะเตะทรายโดนเพื่อนอะไรอย่างงี้ก็มีบ้าง
ธีมครั้งนี้นะคะมันเป็นเพลงหน้าร้อนค่ะแล้วก็ไปถ่ายที่ทะเลด้วยก็เลยชุดก็จะเป็นชุดแนวกาลาสีอะไรอย่างนี้ดีกว่าแล้วก็มีความพิเศษตรงที่ว่าปกติเราจะใช้สีแบบว่าสีฟ้าสีเขียวอะไรอย่างนี้สีน้ำเงินก็ครั้งนี้เปลี่ยนเป็นสีขาวค่ะแล้วก็มีสีแดงใส่เข้ามาด้วยก็แปลกแปลกใหม่แล้วก็เป็นลุคที่โตขึ้นอะไรอย่างนี้ดีกว่าชุดแต่ละคนก็จะมี detail แตกต่างกันไปแต่ว่าถ้าเป็นพิเศษสุดก็จะเป็นชุดของ center เราค่ะ
ใช่ค่ะของหนูก็จะแบบมีหมวกด้วยค่ะเป็นคนเดียวเพราะว่าเหมือนทำหน้าที่เป็นกัปตันเรือแล้วกันค่ะที่แบบพาลูกทีมไปเที่ยวทะเลกันเป็นครั้งแรกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ได้ค่ะก็สำหรับฟอนะคะท่อนที่ฟอชอบเลยก็คือจะร้องว่า เห็นเพียงรอยยิ้มเธอก็รู้ว่าเธอนั้นคงมีความสุขล้นมากมายใช่ไหม ท่อนนี้ค่ะเพราะว่ารู้สึกว่าใช้คำได้สวยงามมากแล้วก็มีแบบว่าความเศร้ามากๆเลยค่ะในประโยคนี้ตอนที่แบบ perform ก็รู้สึกแบบว่าอินไปด้วยค่ะ
อย่างของสิตาชอบท่อน เมื่อเราได้พบกันในสักวันเมื่อฤดูกาลย่อมมีเปลี่ยนคำรำลาก็มาวนเวียนต้องมีสักวันก็เพลงนี้เอ้ยท่อนนี้ก็ใช้ภาษาสวยค่ะแล้วก็เมโลดี้ก็เพราะด้วยมันเป็นท่อนที่แบบก่อนจะส่งถึงฮุกที่สองซึ่งแบบว่าเรื่องราวของเพลงก็มาถึงช่วงกลางๆแล้วเริ่มพีคแล้ว
ของออมนะคะจริงๆชอบทุกท่อนในเพลงนี้เลยค่ะแล้วก็แต่ว่าชอบท่อนสุดท้ายแล้วกันค่ะที่ร้องว่าลิปของเธอเปล่งแสงประกายงดงามอยู่เสมอ มันเหมือนเป็นแบบว่าบทสรุปของทั้งเนื้อเพลงที่ผ่านมาค่ะว่าสุดท้ายแล้วเธอก็ยังเปล่งประกายในความทรงจำของเราอยู่เสมออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก้าของหนูนะคะจะเป็นท่อนใกล้ๆกับพี่ออมเลยจะเป็นหัวจั่วมานิดนึงเป็นตอนที่แม้ในตอนนี้มีลิปอันใหม่มากก็คือแบบว่ารู้สึกพอฟังท่อนนี้แล้วแบบว่าเฮ้ยมันแบบว่ามันจี้สุดๆเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันแบบว่าคือทั้งหมดที่แบบว่าเราใฝ่ฝันมาอะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายเขาก็ไม่อยู่กับเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันเศร้า
ของหนูชอบท่อนที่ร้องว่าถอดแมสออกได้ไหมในวันนั้นค่ะคือหนูรู้สึกว่าท่อนนี้แบบว่ามันแปลกใหม่ดีค่ะแล้วก็แบบว่าเหมือนทำให้เรารู้ว่าแบบเออช่วงเวลานั้นเป็นช่วงแบบโควิดอะไรอย่างนี้ทุกคนต้องใส่แมสอะไรอย่างนี้หนูรู้สึกว่ามันเข้ากับช่วงนั้นพอดีอะไรอย่างนี้ด้วยค่ะ
ของหนูก็จะเป็นท่อนแต่แล้วเธอคนนี้จะแต่งงานแล้วนี่ใช่ไหมนะคะก็เป็นท่อนที่แบบเป็นบทสรุปเลยว่าเพลงนี้เราโตขึ้นแล้วนะไม่ได้แบบอกหักเหมือนเด็กๆแล้วนะเพราะว่ามันแบบเขาจะแต่งงานแล้วอะไรเงี้ยใช่ค่ะ
ของหนูก่อนละกันค่ะถ้าเวลาที่เรารู้สึกเศร้าอะไรเงี้ยค่ะหนูก็จะกินเยอะๆค่ะ <laughs> กินของอร่อยที่ตัวเองชอบค่ะมันก็จะรู้สึกว่าเออมันหิวใจแล้วก็แบบมีความสุขค่ะ <laughs> หมูกระทะค่ะ <laughs> แน่นอนว่าเป็นหมูเบคอนค่ะเบคอนสามชั้น <laughs> ใช่ค่ะ
ก็อย่างของสีตาก็จะถ้ารู้สึกเศร้าหรือว่าแบบหมดกำลังใจก็จะเล่นกับแมวค่ะเพราะว่าเลี้ยงแมวด้วยแล้วก็หรือไม่ก็ดูการ์ตูนหาอะไรทำอะไรอย่างงี้มากกว่าค่ะแต่ว่าการ์ตูนช่วงนี้ที่อ่านก็เศร้าอยู่ <laughs> จูจูซึไคเซ็น
ค่ะสำหรับฟอร์จริงๆก็จะเหมือนสิตาค่ะเพราะว่าเป็นทาสแมวเหมือนกันก็รู้สึกว่าถ้าเศร้าๆก็ไปกอดแมวอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือไม่ก็บางทีก็จะชอบฟังเพลงที่ชอบค่ะแบบว่าเราจะเหมือนมี playlist โปรดของตัวเองที่บางทีเวลาเรารู้สึกเหมือนอยากได้กำลังใจหรือรู้สึกอยากระบายอย่างเงี้ยเราก็ไปฟังแล้วบางทีถ้าเราก็ปล่อยให้อารมณ์ไหลไปตามเพลงถ้ารู้สึกเศร้าก็ร้องไห้ออกมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ไปกอดแมวใหม่ <laughs> ค่ะไอ้อ้วน <laughs> แล้วก็จะเรียกแบบอ้วนมาหาแม่หน่อยพออ้วนแม่มากับอ้วนมานี่ <laughs> อย่างเงี้ยค่ะ
ก็นะคะก็จะเป็นแบบเหมือนพี่ออมเลยแบบชอบกินเหมือนกันสายกินแต่ว่าจะเป็นของหวาน ใช่ก็จะออกไปกินของหวานกับเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยกลับมาก็นอนค่ะ หายเศร้าแล้วแค่นี้เลยเยอะมากเลยค่ะหลายประเภทเลยไม่ว่าจะเป็นไอติมเค้กอะไรอย่างงี้กินได้หมดเลยของหวาน
ของหนูก็จะเป็นแบบว่าระบายกับเพื่อนๆหรือแบบว่า ผู้ปกครองอะไรอย่างงี้ค่ะเพราะว่ารู้สึกว่าแบบเออมันก็เป็นอีกหนึ่งทางออกที่ดีอะไรอย่างงี้แบบว่าบางทีมันอึดอัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แบบบอกให้เพื่อนเพื่อนแบบเพื่อนจะเป็นสายซับก็จะแบบใช่เลยมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้อะไรอย่างงี้เราใช่ใช่อย่างนี้นะคะมันก็จะทำให้รู้สึกดีขึ้นค่ะ
ก็จะแบบว่าเหมือนใช้เวลามากกว่าแบบว่าเหมือนอยู่กับตัวเองแต่ว่าจะไม่จมดิ่งกับความเศร้านั้นมากเกินไปแบบว่าเหมือนคิดทบทวนแบบว่าหาเหตุผลดีๆมาช่วยให้แบบว่าเอ้ยที่จริงสิ่งที่เราผิดไอ้ทำผิดมันก็ไม่ได้แบบผิดมากขนาดนั้นเพราะว่าแบบมนุษย์เรามันก็ผิดได้ตลอดอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะแล้วก็แบบเออเราก็ยังมีวันพรุ่งนี้อะไรแบบนี้ค่ะ
ถ้ามันในมุมฟอจะมองพี่สิตาเป็น ลิปกลอสแบบสีชมพูอ่อนๆค่ะมีความรู้สึกแบบว่าอ่อนโยนแต่เขาจะมีความแบบว่าสวยงามอะไรเงี้ยแล้วก็เลยรู้สึกว่าเขาเหมาะกับสีนี้
สำหรับพี่ออมก็ต้องเป็นสีแบบสีแดงอะไรอย่างเงี้ยคือพี่ออมเป็นพี่คนโตด้วยแล้วก็แบบเป็นครั้งแรกเหมือนกันที่ชุดเรามีสีแดงอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่ามันก็ต้องสีแดงแล้วป้าพี่ออมใน MV ก็มีชุดสีแดงคือเป็นครั้งที่เรารู้สึกว่ามีสีแดงมีส่วนร่วมเยอะมากแล้วก็แบบก็พี่ออมเป็นคนที่ใส่สีแดงแล้วขึ้นมากจริงๆแบบออร่ามากก็น่าจะเป็นลิปกลอสสีแดงค่ะฉ่ำๆ
โอ้ยของน้องคานิ้งเหรอพี่คิดถึงจริงๆสีใสแต่ว่ามี glitter
อ่า
ข้างใน ใช่รู้สึกว่าน้องเป็นคนแบบใสบริสุทธิ์แล้วก็แบบแต่เขามีความเปล่งประกายในตัวของเขาอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเหมาะกับลิปสีนี้ค่ะ
อุ้ยขอบคุณค่ะ
อ่า
น้องพิมพ์พี่ว่าน้องพิมพ์พัฒนามาเยอะแบบว่าลิปที่ดีที่สุดของน้องพิมพ์ก็คือลิปที่แม่ซื้อไม่ใช่ <laughs> ก็คือแบบว่าไม่ว่าสีไหนก็เข้ากับน้องอย่างนี้ดีกว่าค่ะแบบว่าใช่ทุกสีเลย
สีรุ้งนั่นเองนะคะ
เออ ก็ไม่ติด
ของพี่นาหนูรู้สึกว่าแบบเป็นลิปกลอสที่แบบชมพูนีออนนิดนึงอะไรอย่างนี้
อุ๊ยมีความนีออนนะคะ
ใช่ รู้สึกว่าแบบน่าจะเข้ากับพี่นาเพราะว่าพี่นาก็เป็นคนแบบว่าแบบมีมิติมีออร่ามีเสน่ห์ของเขาใช่เป็นแบบเสน่ห์ที่แบบว่าน่าดึงดูดน่ามองอะไรอย่างนี้
มีมิติ
เอ้ยพี่ฟอ <laughs> ก็น่าจะเป็นสีใสเหมือนกันเพราะว่าพี่ฟอแบบได้หลายลุคเนาะแบบได้คือแบบเอาไป match กับ match ได้กับใช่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 
ไปเคลือบได้กับทุกๆสี แล้วก็เข้าหมดเลย
ใช่ ก็น่าจะไม่พ้นลิปสติกค่ะใช่เพราะว่า แค่ทาลิปก็มีชีวิตขึ้นมาแล้ว <laughs> ใช่ ใช่ค่ะ
สำหรับหนูคิดว่าน่าจะเป็นคอนซีลเลอร์ค่ะแบบเวลาออก pop-up หรืออะไรอย่างงี้หนูก็ <laughs> บางทีแบบขี้เกียจไม่มีเวลาอะไรอย่างงี้ก็แค่คอนซีลเลอร์ค่ะ
ของหนูจะเป็นแป้งค่ะแป้งจีนด้วย <laughs> ก็คือขายทุกคนในวงแล้วว่าแป้งมันดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ของหนูถ้าเป็นช่วงนี้นะคะก็คือแหนบหนีบขนตา <laughs> ใช่เพราะว่าแบบจับช่อค่ะมันเป็นเทรนด์ในช่วงนี้รู้สึกว่ามันทำให้เราแบบลุคดูมีอะไรมากขึ้นใช่คือเพื่อนๆน้องๆอาจจะสู้กันด้วยการติดขนตาแล้วตอนนี้แต่หนูแบบว่าอาจจะยังติดไม่ชำนาญก็เลยจะแบบใช้วิธีการหนีบเอาแบบค่อยๆปัดค่อยๆจับช่อเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าจับช่อ
สเปรย์ล็อกหน้าม้าค่ะ <laughs> คือเวลาเราแบบเราโดนลมหรือเวลาเราเต้นอะไรเงี้ยหน้าม้าเราก็จะต้องเป๊ะแบบ รับทุกระเบียบนิ้วอะไรเงี้ยก็จะรู้สึกว่าหน้ายังเป๊ะตลอดเวลา
คิดว่าอาจจะเป็น dolly eye ละกันแบบว่าช่วงนี้แบบเทรนด์กำลังมาแบบว่าพี่สาวจีนอะไรอย่างงี้แบบว่าเหมือนแต่งแบบพอมี dolly eye แล้วเราจะดูแบบน่ารักขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเหมือนช่วงนี้ก็จะแบบว่าคิดคิดคิดเอาไปไหนก็จะพกไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะก็ฝากอัลบั้มที่ 2 ของพวกเรา CGM48 นะคะ Hisashiburi no Lip Gloss ค่ะ ก็สามารถดู MV ได้ทาง YouTube ของ CGM48 นะคะ แล้วก็ฟังเพลงได้ทุกสตรีมมิ่งเลยนะคะ ตอนนี้ก็อยากให้ไปกดไลค์กดแชร์ไปดูกันเยอะๆนะคะ
久しぶりのリップグロスเปล่งแสงในวันนี้ประกายว่าวับดูดียิ่งกว่า เห็นเพียงรอยยิ้มเธอก็รู้ว่า เธอนั้นคงมีความสุขล้นมากมายใช่ไหม ก็ฉันในวันนั้นเคยชอบเธอมากมายทำได้เพียงแค่มองจ้องตากันแม้ใจมันอยากลองทั้งที่ริมฝีปากอยู่ใกล้กันแค่นี้ แต่ต้องยอมและปล่อยมันไป
และในช่วงท้ายรายการแบบนี้เราก็มีสินค้าดีๆ ที่คุณต้องมีติดบ้านมาฝากกันค่ะสำหรับครีมอาบน้ำแบรนด์ดาราเดลี่ Brightening and Perfuming Shower ตัวนี้ต้องบอกเลยว่านอกจากจะทำความสะอาดผิวกายแล้ว ยังทำความสะอาดแบคทีเรียได้ดีอีกด้วย เขานะคะยังช่วยทำให้ผิวของคุณไม่แห้งตึง สะอาดสดชื่นตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้ ที่สำคัญมีกลิ่นหอมละมุนตลอดทั้งวัน ด้วยสารสกัดจากดอกซากุระ วิตามิน B3 และไฮยาลูรอน ช่วยให้ผิวกระจ่างใสและชุ่มชื้นค่ะ Shower ขวดนี้นะคะ ขนาด 500 กรัมค่ะ ปกติราคาอยู่ที่ 299 บาท และวันนี้โปรโมชั่นดีค่ะ ซื้อ shower 1 ขวดแถมฟรีถุง refill ขนาด 500 กรัม 1 ถุง จัดส่งฟรีนะคะ สนใจก็สามารถ inbox กันเข้ามาได้นะคะ ในช่วงของรายการ หรือโทร 0863225113 ค่ะ ที่สำคัญตอนนี้แฟนๆ สามารถเข้าไปช็อปได้แล้วนะคะ ทั้งใน Shopee และ Lazada เพียงพิมพ์ภาษาไทยว่าครีมอาบน้ำดาราเดลี่ค่ะ เอาละค่ะ คุณผู้ชมคะเพอแป๊บเดียวก็หมดเวลาของรายการดาราเดลี่บันเทิง WeekEND แล้ว กลับมาพบกันได้ใหม่ครั้งหน้า ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม แต่ก่อนจากกันขอย้ำช่องทางการรับชมรายการเราอีกสักครั้งนะคะ เจอกันได้ใหม่ 13 นาฬิกาเป็นต้นไป ชมสดๆทาง Facebook daradaily.com และ YouTube daradaily Official วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ